โอเคก็สวัสดีกูช่องปั้นโพโรนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า ตระกูล GoPro Hero นะครับว่า จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับตั้งแต่รุ่น 8 10 แล้วก็ 11 นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลย นี่ครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ผมมีนะครับ เดี๋ยวมาจะรีวิวเจ้าตั้งแต่ Hero 8 10 แล้วก็ 11 นะครับว่าจะดูว่าตั้งแต่3รุ่นนี้มัน เปลี่ยนกันยังไง นะ ดูได้เลยว่า3รุ่นนี้มันเปลี่ยนกันยังไง มาดูตั้งแต่8กันเลยเดี๋ยว2ตัวนี้เราจะมารีวิว ในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ คือกล้องมันก็เป็นปีแล้วตอนนี้ใช้มาทนทานมาก นะครับ ในราคาตอนนั้นเปิดตัวก็ 14,500 ราคา น่ารักน่ารักนะครับโอเค กดค้างกด ครั้งเดียวก็ได้นะครับ โอเคครับนี่ก็คือ เจ้า GoPro Hero 8 Black นะครับคุณภาพตัวนี้ถ่ายอยู่ที่ 4K 60 เฟรมนะครับที่ สามารถทำ slow mo ได้ก็ ที่ 1080 ที่ 240 เฟรมนะครับแล้วก็ ถ้าถ่ายตัวนี้อยู่ที่ 12 ล้านเมกะพิกเซลนะ การสั่นก็เป็น Auto Boost แล้วก็ตัวนี้เป็น Hyper Smooth 2.0 นะครับ ที่เป็นตัวเริ่มแรกในการที่ตัว gen รุ่นใหม่ ทำนะครับคือขา tripod แบบนี้ นะครับ แล้วก็ เลนส์ก็ ลักษณะเดิม linear ปรับได้หมดครับ เนี่ยอย่างตัวนี้ slow-mo ก็ปรับได้เลย ปิดก็ได้เหมือนกัน จะปิดไปเลย ก็ปกตินะครับ <coughs> แล้วก็ Time Lapse ก็เหมือนเดิมใน Photo ก็มี ตัวตั้งแต่8ขึ้นไปจะมีโหมดใน Photo นะครับก็ ใน Photo แล้วก็ Lab Photo นะครับ โอเคต่อไปรีวิวตัว 10 กันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้คือ Hero 8 Black นะครับราคา มือสองถ้าใครอยากเล่นก็ราคา 2,000 ถึง 3,000 บาทนะโดยประมาณ แบตเตอรี่ก็ละไม่กี่ร้อย 500-600 นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตัว 10 กันเลย โอเคครับ นี่คือตัว GoPro Hero 10 Black นะครับ ทุกคนถามว่าทำไมผมไม่ซื้อ 9 ด้วยล่ะ เพราะว่า 9 มันคือเรื่องการตัวเริ่มต้นของตัว 10 จนถึง 13 ผมเลยว่าไม่เอาดีกว่าซื้อมามันก็ไม่คุ้มนะ สำหรับผมนะครับ ตัวนี้ภาพถ่ายอยู่ที่ 23 ล้านพิกเซล วิดีโออยู่สูงสุดที่ 5.3K 30 เฟรม นะครับ ทำไมผมถึงเลือกซื้อตัว 10 ด้วย เพราะว่า 1 มี auto boost แล้วก็ ตัวล็อกระดับน้ำให้เรียบนะครับ ให้ตรง นะฮะ ตัวนี้ก็โหมดก็คือผม setting ไว้แล้วนะ ขับมอเตอร์ไซค์ เยอะแยะนะครับ เนี่ยตัวนี้เราสามารถ custom ใหม่ได้ เนี่ยตัวนี้โหมดนี้นะ Super View อะไรของผมเนี่ยสามารถ custom ได้ แล้วก็ timelapse นะ นี่คือ time warp ผมก็ตั้ง setting ไว้แล้ว ก็มีแค่3โหมดแค่นี้นะ เดี๋ยวต่อไปผมจะมารีวิว เดี๋ยวผมต่อไปจะเป็นตัว 11 ว่าทำไมผมซื้อถึงซื้อ 11 นะ โอเค มาเดี๋ยวจะมาสอนตั้งค่าโหมดแบบเพิ่มเติมดีกว่า พวกนี้basic ทุกช่องเขาก็มีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาตั้งค่าตัวนี้ดีกว่า เลือกค่าใหม่เลย ไปดูพร้อมๆกันนะ เพิ่มหมายเครื่องหมายบวก แล้วก็ วิดีโอติ๊กถูก อันนี้คือผมจะใช้ขับมอเตอร์ไซค์ในอันนี้นะ 4 เฟรม เลนส์ Super View เดี๋ยวนะ มันในเมนูวิดีโอนะครับ Speed Shutter bitrate ผมตั้งไว้ High Speed Shutter ผมตั้งไว้ที่ 1:48 นะครับ แค่นี้ง่ายๆ Bright แค่นี้ครับ ง่ายๆเลย แล้วก็ใส่ Auto Boost เข้าไปด้วย แค่นี้เองครับ การตั้งค่าง่ายๆนะ แล้วก็ภาพถ่าย photo นะ ผมจะตั้งง่ายๆครับ normal เลย ไม่มีอะไรง่ายได้ เพราะว่าตัวนี้คือมัน คำนวณแล้วก็แต่งสีให้ในตัวกล้องอยู่แล้วนะ ต่อไปดูตัว 11 กันเลย มาครับ Hero 11 Black นะ ตัวนี้คือ ที่ผมซื้อด้วยเพราะว่า ฟังก์ชันเยอะ มีเยอะมากตัวนี้นะครับ ตัวนี้ภาพถ่ายอยู่ที่ 27 ล้านเมกะพิกเซล วิดีโออยู่ที่ 5.3K 30 เฟรม ทำไมผมถึงซื้อตัว 11 แล้วไม่รอไปซื้อตัว 13 เลย เพราะว่าคือ 11 คือใช้แล้วคุ้มเลยนะครับ คือใช้แล้วคุ้มเลยนะ วันนี้คือผมจะมารีวิวแบบสั้นๆทำแบบคร่าวๆเลยนะ อ่ะโอเคมาเดี๋ยวผมจะมาคำนวณแล้วก็สรุปไปเลย ง่ายๆ ใน 3 ตัวนี้ ว่าทำไมถึงมารีวิว 3 ตัวนี้ให้ดูนะครับ คนงบน้อย ราคา อยากเริ่มเล่น GoPro อยากเริ่มเล่น GoPro นะ ในนะปี 2025 อยากเริ่มเล่น GoPro อยากเป็นมือใหม่อยู่ ผมแนะนำ Hero 8 สำหรับคนงบน้อยนะ สำหรับคนงบประมาณกลางๆ มีอยู่ 6,000 7,000 ถึง 9,000 บาท 2 ตัวนี้ 11 ตัวนี้ผมได้มา เกือบ 8,000 ตัวนี้ผมได้มา 5,000 ถึงเกือบ 6,000 ตัว 10 นะ 11 มาได้ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ อ่ะ ก็คร่าวๆราวๆนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดใจกด Subscribe ให้ช่องปั้นโฟโต้ด้วยนะ คลิปนี้เผื่อเป็นความรู้หรือว่าสาระของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผม ก็จบคลิปแล้ว บ๊ายบาย